ล้างหอยกันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้คิวที่จะมาล้างหอยตลับเพื่อไปผัดกันแล้วค่ะทุกคน นี่นิตยาผลงานนิตยาค่ะ ที่ไปเก็บที่แหลมใหญ่นะคะ
ลงกระเทียมกันเลยจ้า
ออกเรือไป
เราจะผัด
ที่แหลมใหญ่แล้วก็ขุดหอยตลับมาได้ประมาณ
หอยตลับ
ห้าหก โลนะคะ อันนี้อ่านี่ค่ะ กระเทียมลงไปกันเลยค่ะ พอกระเทียมแล้วเราก็เทหอยลงไปเลยค่ะ เยอะมากผัดเลยทีเดียวค่ะทุกคน <laughs> กินทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ดูดูนี่ค่ะ ก็เติมรสดีค่ะทุกคน ใส่รสตามชอบนะคะ น้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ นิตยาใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
น้ำตาล
แล้วก็ผัดไปค่ะทุกคน
พริกเผาค่ะ
นี่ค่ะ ใส่อ่า
สักสองช้อนนะคะทุกคน
อ่าน้ำพริกเผาตัวนี้นะคะ ลงไปสองช้อนค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ
โอเค
นิตยาก็ใส่ตาม เรา เรามีหอยเยอะเราก็ใส่อ่า
ไม่ต้องใส่น้ำนะทุกคนใส่น้ำมันใส่เจียวกับกระเทียมนิดหน่อยเดี๋ยวอ่า
พริก พริกเผาลงไปเยอะค่ะทุกคน พริกเผาอันนี้อร่อยมากเนาะ
น้ำหอยมันจะออกเอง
ความอร่อยวัดกันไม่ได้นะคะ เพราะว่า
โอ
ทุกคนกินไม่เหมือนกั้น
ดู
<laughs> นี่ค่ะ เป็นไงคะ ผัดไปผัดมาสุกแล้วค่ะ เริ่ม
แล้วสุกแล้วอ้าปากแล้ว
หอยเริ่มอ้าแล้ว หอยเริ่มอ้าแล้วค่ะ
นี่เลย
ก็ถือว่าสุกแล้วนะคะทุกคน แต่นิตยาจะเติมรสอีกหน่อยค่ะ
โอ้น่ากินมากทุกคนค่ะ
นี่ค่ะประมาณนี้มันเยอะมากค่ะทุกคน
ชิมรสกันเลยค่ะ
ชิมน้ำก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าหอยเราเยอะเราอาจจะกะรสชาติ
ว้าว
ไม่ได้เป๊ะเท่าไหร่ค่ะก็ชิม
จืดไปนิดนึงเติมซอสหน่อย
แล้วก็เติมกันอีกหน่อยค่ะใส่ซีอิ๊วลงไปค่ะ
เติมซีอิ๊วหน่อยนะคะ โอเค
ซอส
ผงนัวสักหน่อย
ของนิตยาจะใช้เป็นซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็เติมผงนัวหน่อยค่ะทุกคน
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อจ้ะเพราะฉะนั้นใส่หลายๆค่ะ
เพื่อเพิ่มความนัวลงไปค่ะ <laughs> ใส่เยอะก็อร่อยเยอะใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ
พอจ้า ใส่โหระพากันเล
แล้วแต่ชอบค่ะ
ย
ทุกอย่างอ่าใส่โหระพาค่ะทุกคน
เรียบร้อยค่ะ
ใส่โหระพาลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน
แหลมเลย
สุกแล้วเนาะ เติมโหระพาแล้วก็ผัดอีกหน่อย ผัดให้โหระพายุบ แล้วก็ให้มีกลิ่นหอมของโหระพานะคะ
หอมหวนชวนกินมาก
นี่ค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะทุกคน เยอะมากใหญ่มาก น่าอร่อยไหมคะทุกคน ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ชอบรสไหนเติมรสนั้นจ้า เพราะเราคนเรากินชอบไม่เหมือนกันเนาะ บางคนชอบออกหวานค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นิตยาก็จะชอบออกหวานนิดๆค่ะทุกคน
ผัด หอยตลับอุ้ย
นี่น่าอร่อยมากทุยน้ำหยดเลย
เรียบร้อยเมนูน่าอร่อยมาก ผัดหอยค่ะกินกันทั้งบ้านเลยมั้งเนี่ย
นี่แหละค่ะไปหา ไปหาของกินก็ได้กินค่ะทุกคนหาหอยหาปลาในแต่ละคลิปของนิตยาเนาะ
ใหญ่มากทุกคนชามใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราเอาใส่หม้อกันก่อนนะคะ
รอบนี้ก็จะเป็นหอยตลับค่ะ
โอ
ก็ได้เยอะพอสม้ควรค่ะ ประมาณ ห้าหก โลค่ะทุกคนนี่ค่ะ
อันนี้พี่จะทอดปลาต่อ
ประเดี๋ยวก็จะถ่ายใส่หม้อไว้ก่อนนะคะ
ปลาทอดปลายังไม่หมดนะ
ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่รับชมนะคะ ก็จะเป็นหาเอง กินเองสไตล์นิตืยา
อ ม กินกับนิตยาค่ะ
พาเที่ยวนะคะทุกคน
มาดูตัวใดตัวใด
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปไปหาปลาค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะคะ รอบนี้เราหาหอยเราก็ได้กินหอย หอยตลับผัดพริก
หลายค่ะพี่น้องโอ้ยมีแต่เนื้อดู
หอยตลับ
นี่แหละหาเองกินเองภูมิใจขนาดค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละยามหยุดยามว่างก็ไปหาอยู่หากิน
เยอะมาก ต้องใส่หม้อค่ะทุกคน
ก็ได้แบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
หอยตลับ
ผัดหอยตลับน่ากินมาก
ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ